แน่ใจเหรอว่าความผิดในอดีตจะไม่กลับมาหาเราอีก ชายคนหนึ่งทิ้งครอบครัวไปอย่างเลือดเย็น แต่เมื่อเขากลับมากลับพบบางสิ่งที่รออยู่ในบ้านหลังนั้นสิ่งที่ไม่ควรมีชีวิตอยู่เลย เสียงหัวเราะกลิ่นไม่และรอยยิ้มที่ไม่ใช่ของมนุษย์ เรื่องราวนี้จะทำให้คุณขนลุกตั้งแต่วินาทีแรกจนถึงลมหายใจสุดท้าย ชายคนหนึ่งเดินกลับมาที่บ้านเก่าหลังจากหายไปนานหลายปี อากาศเย็นเฉียบในยามเช้า กลิ่นดินเปียกจากฝนเมื่อคืนโชยขึ้นมาปะทะจมูก เสียงรองเท้าของเขากระทบพื้นไม้เก่าดังเอียดเบาๆ ทุกย่างก้าวเหมือนพาเขาย้อนกลับไปในอดีตที่เขาพยายามลืม ประตูบ้านยังเป็นบานเดิมสีลอกจนเห็นเนื้อไม้ด้านใน มือของเขาสั่นเล็กน้อยตอนจะผลักเข้าไป ข้างในเงียบสนิท มีเพียงแสงแดดลอดผ่านช่องหน้าต่างฝุ่นจับ บนโต๊ะไม้ตรงกลางห้องยังมีแก้วน้ำใบเล็กวางอยู่ เขาจำได้ดี มันคือแก้วที่ลูกสาวเคยใช้ทุกเช้า หัวใจของเขาเต้นแรงขึ้น เขาเรียกชื่อภรรยาเบาๆแต่ไม่มีเสียงตอบกลับ เขาเดินลึกเข้าไป ภาพถ่ายเก่าบนผนังยังแขวนอยู่แต่หน้าของเขาในรูปถูกฉีกออก กลิ่นบางอย่างเริ่มโชยขึ้นจากห้องนอนด้านใน กลิ่นที่ผสมกันระหว่างน้ำอบไทยกับกลิ่นเหม็นไม่บางอย่างที่ชวนคลื่นไส้ เขาค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ มือแตะลูกบิดประตู เหงื่อเริ่มไหลซึมจากฝ่ามือ ในหัวเขามีเสียงดังวูบ เหมือนใครบางคนกระซิบข้างหูว่า เธอรออยู่นะ เสียงนั้นเบาแต่เย็นจนสันหลังชาวาบ เขาผลักประตูเข้าไปช้าๆ แสงจากนอกห้องส่องกระทบผ้าขาวที่คลุมบางอย่างอยู่บนเตียง เขาก้าวเข้าไปอีกนิด ปลายนิ้วแตะผ้าคลุม แล้ว ผ้าขาวค่อยๆเลื่อนลงจากขอบเตียง กลิ่นเย็นเฉียบลอยขึ้นมาแรงกว่าเดิม เขาขยับมือช้าๆ หัวใจเต้นจนแทบหลุดออกจากอก ใต้ผ้าขาวนั้นเป็นโครงร่างของใครบางคน เล็กบอบบางเหมือนร่างของเด็กหญิง ดวงตาของเขาเบิกกว้าง ริมฝีปากสั่น เสียงหายใจติดขัดเหมือนมีอะไรจุกในลำคอ เขาเอื้อมมือจะเปิดผ้าออกหมด แต่ทันใดนั้น เสียง ติ๊กตักดังขึ้นจากมุมห้อง เขาหันขวับไป นาฬิกาเก่าบนผนังเริ่มเดินเองทั้งที่มันหยุดมานานหลายปี เขาจำได้ดี วันสุดท้ายก่อนเขาทิ้งบ้านนาฬิกาเรือนนี้หยุดตรงเวลาเที่ยงคืน ตอนนี้เข็มนาฬิกากำลังเดินกลับหลัง ช้าช้าช้าเหมือนเวลาถูกย้อนคืน สายตาเขากลับมาที่เตียงอีกครั้ง ผ้าขาวที่เขาเปิดไว้กลับถูกคลุมขึ้นมาเอง เหมือนมีมือที่มองไม่เห็นจับมันไว้ ลมหายใจของเขาหนักขึ้น เหงื่อไหลอาบข้างแก้ม กลิ่นน้ำอบแรงขึ้นจนแสบจมูก เขาก้าวถอยหลัง แต่เท้ากลับสะดุดกับของบางอย่างบนพื้น มันคือกล่องไม้เล็กๆที่ถูกมัดด้วยริบบิ้นสีชมพูเก่าๆ เขาหยิบขึ้นมา มือสั่น บนฝากล่องมีลายมือของลูกสาวเขาเขียนไว้ว่าถึงพ่อ เสียงในห้องเงียบสนิท เขาเปิดกล่องออกอย่างช้าๆ ข้างในมีตุ๊กตาผ้าตัวเล็กที่เขาเคยซื้อให้เธอเมื่อหลายปีก่อน แต่ดวงตาของตุ๊กตาถูกแทงออก แทนที่ด้วยเมล็ดข้าวสารสีดำสนิท ใต้ตุ๊กตามีจดหมายแผ่นหนึ่ง เขาค่อยๆคลี่ออก ตัวอักษรบิดเบี้ยวเหมือนถูกเขียนด้วยมือที่สั่นไม่หยุด พ่อจ๋าแม่บอกว่าพ่อจะกลับมาหนูรอทุกวันเลยนะ ประโยคยังไม่ทันจบ เสียงประตูข้างหลังปิดปังดังลั่น ลมเย็นวูบเข้ามา ผ้าม่านสะบัดแรง นาฬิกาบนผนังหยุดอีกครั้งที่เวลาเที่ยงคืนพอดี เขาหันกลับไปช้าๆเห็นเงาผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ตรงประตู ผมยาวปกหน้า สวมชุดที่เขาจำได้ดี ชุดที่ภรรยาเขาใส่ในวันที่เขาจากไป เธอไม่ขยับ แต่เขารู้สึกได้ถึงสายตาที่จ้องมองมา กลับมาทำไม เสียงของเธอแผ่วเบา แต่เย็นเยือกจนขนลุกไปทั่วตัว เขาอ้าปากจะพูดอะไรบางอย่าง แต่เสียงจากใต้เตียงกลับดังขึ้นมาแทน เสียงเด็กหัวเราะเบาๆ หัวเราะซ้ำๆ จนเสียงนั้นเริ่มกลายเป็นเสียงร้องไห้แผ่วๆที่ค่อยๆดังขึ้นเรื่อยๆ เขาก้มลงมองใต้เตียง ใต้เตียงมืดสนิท มีเพียงแสงจากหน้าต่างที่ลอดเข้ามาเป็นเส้นเล็กๆ ฝุ่นลอยฟุ้งไปในอากาศเหมือนหมอกจาง เขาคุกเข่าลง พยายามเพ่งมองเข้าไปในความมืดนั้น หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนเสียงมันสะท้อนอยู่ในหูตัวเอง เสียงหัวเราะเบาๆหยุดลง แล้วเปลี่ยนเป็นเสียงลมหายใจช้าๆหนักๆ เหมือนใครบางคนซ่อนอยู่ในเงาใต้เตียง เขากลืนน้ำลาย ริมฝีปากแห้งจนแตก มือค่อยๆยื่นเข้าไปใต้เตียง ปลายนิ้วแตะโดนบางสิ่งที่นิ่มๆเย็นๆ เขาชักมือกลับแทบไม่ทัน เสียงกระซิบดังขึ้นใกล้หู พ่ออย่าหนี ร่างของเขาชะงัก กล้ามเนื้อทุกส่วนแข็งเป็นหิน เขาค่อยๆเงยหน้าขึ้น แต่เงาที่อยู่ข้างใต้เริ่มขยับคลานออกมาช้าๆ เงานั้นเล็ก แต่ดวงตาสองข้างเป็นสีดำสนิทเหมือนหลุมลึกไม่มีที่สิ้นสุด มันเงยหน้าขึ้นมา เผยให้เห็นใบหน้าที่เขาจำได้ดี ลูกสาวของเขา แต่ใบหน้านั้นซีดขาวเหมือนขี้เถ้า ริมฝีปากมีรอยแผลเป็นแนวยาว เลือดแห้งติดอยู่ตรงมุมปาก พ่อกลับมาทำไมตอนนี้ เสียงของเธอไม่ใช่เสียงเด็กอีกต่อไป แต่เป็นเสียงที่ต่ำแตกพรากเหมือนหลายเสียงพูดพร้อมกัน เขาถอยหลังชนผนัง มือกุมหน้าอกพยายามหายใจ แต่ลมหายใจเหมือนติดขัดอยู่กลางอก ภรรยาของเขาที่ยืนอยู่ตรงประตูตอนนี้เริ่มเดินเข้ามา ทุกก้าวของเธอไม่มีเสียง สายตาเย็นชาจ้องตรงมาที่เขา ตอนนั้นเธอเลือกไปกับผู้หญิงคนนั้น เสียงเธอค่อยๆดังขึ้น เธอทิ้งเราไว้ที่นี่ในคืนที่ฝนตกจำได้ไหม เขาพยักหน้าเบาๆน้ำตาเริ่มไหล เสียงฟ้าร้องดังขึ้นจากด้านนอก เหมือนฝนกำลังกลับมาอีกครั้ง ลูกสาวค่อยๆคลานมานั่งข้างเตียง เธอยื่นมือเล็กๆมาจับขาของเขา มือเย็นเฉียบจนรู้สึกเหมือนถูกแช่ในน้ำแข็ง หนูรอพ่อทุกวัน หนูไม่หลับเลย เสียงนั้นเต็มไปด้วยความเศร้า แต่ในดวงตาคู่นั้นกลับสะท้อนแสงแปลกๆ เหมือนเปลวไฟเล็กๆที่เต้นอยู่ในความมืด เขาเอื้อมมือจะสัมผัสลูก แต่ทันใดนั้น ร่างของเธอกลับเริ่มสั่นไหว ดวงตาเริ่มกลิ้งกลับ ผิวซีดกลายเป็นสีเทาหม่น เสียงหัวเราะแหลมสูงดังขึ้นรอบห้อง เหมือนมาจากทุกทิศทุกทาง เขาปิดหูแน่น ตะโกนเรียกชื่อภรรยา แต่ร่างของเธอก็เริ่มละลายเหมือนหมอก เหลือเพียงเงาดำที่ขยับวนรอบตัวเขา กลิ่นไหม้แรงขึ้น เหมือนผิวหนังกำลังถูกเผา เขามองไปทางเตียงอีกครั้ง ร่างเล็กของลูกสาวหายไป เหลือเพียงตุ๊กตาผ้าตัวเดิมวางอยู่ตรงนั้น ตอนนี้มันขยับเองได้ ค่อยๆเงยหน้ามองเขา ริมฝีปากของตุ๊กตาเริ่มขยับ เสียงแผ่วดังออกมาว่า พ่ออย่าหนีอีกเลย พื้นไม้เริ่มสั่น ฝาผนังเริ่มแตกร้าว เสียงร้องไห้ดังมาจากทุกมุมห้อง เขาพยายามวิ่งออกไปทางประตู แต่เมื่อเปิดออก ข้างนอกไม่ใช่ลานบ้านอย่างที่ควรจะเป็น มันคือถนนสายเดิมในหมู่บ้านแต่ทุกอย่างกลับดูแปลกไป เงียบเกินไป ฟ้ามืดสนิททั้งที่ไม่มีเมฆ ลมพัดแรงจนต้นไม้เอ็นไปมาเสียงใบไม้เสียดสีกันดังเหมือนเสียงกระซิบ เขายืนหอบ มองไปรอบๆไม่มีใครไม่มีบ้านหลังอื่น มีเพียงเงาเรือนของเขาที่อยู่ข้างหลัง ไฟในบ้านส่องแสงสีส้มอ่อนๆเหมือนเปลวไฟจากตะเกียงโบราณ เขาเริ่มก้าวถอยออกจากบ้าน แต่พอหันกลับไปอีกทีบ้านทั้งหลังกลับเปลี่ยนไป หลังคาทรุดผนังไม่ดำเหมือนผ่านไฟเผามาเมื่อหลายปี หัวใจเขาเต้นแรง ภาพภรรยาและลูกสาวแวบขึ้นในหัว วันนั้นวันที่เขาทิ้งพวกเธอไป เขาจำได้ว่าฝนตกหนัก เสียงร้องไห้ของลูกดังอยู่หลังประตู แต่เขาไม่หันกลับมา เขาขับรถออกไปพร้อมผู้หญิงอีกคนทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลัง ตอนนี้เหมือนเขากำลังอยู่ในฝันร้ายที่ย้อนเวลา เสียงฝนเริ่มตกอีกครั้ง หยดน้ำเย็นๆตกลงบนหน้า แต่พอเขาเช็ดกลับเป็นคราบสีแดงติดเต็มมือ เลือด เขามองขึ้นไปบนท้องฟ้า หยดน้ำฝนที่ตกลงมาทั้งหมดกลายเป็นสีแดงเข้ม ไหลเปื้อนเสื้อผ้ากลิ่นคาวโลหะลอยฟุ้งไปทั่ว เสียงประตูบ้านเปิดออกอีกครั้ง เขาหันกลับไป ภรรยาเขายืนอยู่ตรงนั้น แต่ครั้งนี้ร่างของเธอไม่เกรียมครึ่งตัว ดวงตาข้างหนึ่งกลวงโบมีควันดำลอยออกมา ตอนนั้นเธอขับรถออกไป เสียงของเธอขาดเป็นช่วงๆ แต่รู้ไหม ฉันกับลูกไม่ได้หนีทัน เขายืนแข็ง สมองเหมือนหยุดคิด ภาพเปลวไฟที่ลุกวาบในคืนนั้นแวบขึ้นมาในหัว เสียงกรีดร้องของลูกสาวเสียงเรียกชื่อเขา เขาจำได้ทั้งหมด เขาทรุดลงคุกเข่า น้ำตาไหลไม่หยุด ฉันขอโทษ ฉันไม่รู้ ฉันไม่รู้ว่ามันจะเกิดแบบนั้น เธอเดินเข้ามาใกล้ กลิ่นไหม้แรงขึ้น ร่างของเธอสั่นก่อนที่ผิวหนังบางส่วนจะหลุดออก เผยให้เห็นเนื้อแดงช้ำด้านใน เรารอเธอทุกคืน รอให้เธอกลับมา แต่เธอไม่มา เสียงฝีเท้าเล็กๆดังขึ้นข้างหลัง เขาหันกลับ ลูกสาวยืนอยู่ตรงนั้น เธอยิ้มแต่ดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตา มือเล็กๆของเธอถือกล่องไม้เดิมไว้แน่น พ่อ ถ้าพ่อกลับมาเร็วกว่านี้ แม่อาจไม่ต้องร้องไห้ทุกคืน เขาพูดไม่ออก ได้แต่ร้องไห้ เสียงฟ้าผ่าดังสนั่นจนพื้นสั่น จากนั้นไฟในบ้านทุกดวงติดขึ้นพร้อมกัน สว่างจ้าเหมือนวันนั้นก่อนเกิดไฟไหม้ ลูกสาวยื่นกล่องไม้ให้เขาอีกครั้ง เปิดดูสิพ่อ หนูเก็บไว้ให้พ่อ เขารับมา มือสั่นจนกล่องแทบหล่น ค่อยๆเปิดฝาออก ข้างในไม่มีตุ๊กตาอีกต่อไป แต่เป็นเศษกระดูกเล็กๆสีขาวขุ่น บางชิ้นยังไม่เกรียมดำ เขาช็อกจนพูดไม่ออก เสียงหัวเราะของลูกดังขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้แหลมสูงแทรกไปกับเสียงร้องของหญิงสาว ไฟในบ้านเริ่มลุกวาบอีกครั้ง เงาทั้งสองเดินเข้าหาเขา เขาพยายามจะหนี แต่ขาเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น ภรรยาเอื้อมมือมาสัมผัสหน้าเขา มือที่ไม่เกรียมจนเห็นกระดูกปลายนิ้ว สัมผัสเย็นจัดจนชาไปทั้งร่าง เธอหนีไปอีกไม่ได้แล้ว เสียงของเธอดังพร้อมกับไฟที่โหมแรงขึ้นรอบตัว บ้านทั้งหลังสั่นสะเทือน เขาอ้าปากตะโกนสุดเสียง เสียงตะโกนของเขาถูกกลืนหายไปกับเสียงไฟลุกโชน ความร้อนพุ่งเข้าใส่หน้าเหมือนคลื่นเปลวเพลิง แต่ร่างของเขากลับไม่ไหม้ เขายังยืนอยู่ท่ามกลางไฟที่ลุกลามรอบตัว เสียงของลูกสาวและภรรยาดังก้องอยู่ในหู ประโยคเดิมๆซ้ำไปมา เธอหนีไม่ได้ เธอหนีไม่ได้ เขาพยายามหันหนี แต่รอบตัวกลับไม่มีทางออก ประตูหายไปหน้าต่างกลายเป็นผนังไม้ปิดทึบ ไฟเปลี่ยนสีจากส้มเป็นแดงเลือด เหมือนกำลังมีชีวิต เปลวเพลิงค่อยๆรวมตัวกันกลายเป็นเงารูปร่างคน ใบหน้าเหมือนลูกสาวของเขา แต่ไร้ตาไร้ปาก มีเพียงรอยยิ้มกว้างที่ฉีกจนถึงแก้ม เธอยื่นมือออกมา นิ้วที่ไม่จนเหลือเพียงโครงกระดูกแต่ปลายคางของเขา ทันใดนั้นภาพรอบตัวก็เริ่มบิดเบี้ยว บ้านที่ไม่หายไป กลายเป็นถนนสายเปลี่ยวกลางหมอกหนาทึบ ไฟจากบ้านส่องแสงลอดออกมาจากที่ไกลๆ แต่เสียงร้องยังคงตามมา เสียงของเด็กผู้หญิงหัวเราะร้องไห้กระซิบชื่อเขา เขาวิ่ง ขาแทบหมดแรง แต่ไม่ว่าจะวิ่งไปทางไหนเขาก็ยังเห็นบ้านหลังเดิมอยู่ข้างหน้าเสมอ เขาหยุด หอบแรง มือจับอกแน่นเพราะหัวใจเต้นถี่รัว เสียงรองเท้าเด็กกระทบพื้นไม้ดังอยู่ด้านหลังเขา พ่อกลับบ้านสิ เขาหันกลับ เห็นลูกสาวยืนอยู่ตรงกลางถนน ถือกล่องไม้ไว้ในมือ ไฟจากในกล่องส่องแสงสลัวออกมาราวกับมีชีวิต นี่คือสิ่งที่พ่อทิ้งไว้ให้หนู เสียงของเธอเบาแต่ชัดเจน หนูอยากให้พ่อรับมันคืน เขาถอยหลังช้าๆ แต่เท้ากลับจมลงในพื้นถนน เหมือนพื้นกลายเป็นโคลนเหนียวที่ดึงเขาไว้ไม่ให้หนี ลูกสาวเดินเข้ามาใกล้ เธอคุกเข่าลงตรงหน้าเขา กล่องในมือนั้นเปิดออกเอง ในนั้นมีภาพถ่ายของครอบครัว แต่ใบหน้าของเขาถูกขีดฆ่าด้วยเลือด และใต้ภาพมีแผ่นกระดูกชิ้นเล็กๆที่สลักคำว่า กลับมา พ่อรู้ไหม หนูเผาเพื่อให้พ่อกลับมา เขาสั่น ดวงตาเบิกกว้าง เผาอะไร รอยยิ้มของเธอกว้างขึ้น บ้านไงพ่อ หนูกับแม่อยู่ในนั้น เขากรีดร้อง เสียงนั้นสะท้อนก้องไปทั่ว หมอกแตกกระจายออก เผยให้เห็นเงาร่างของภรรยาเดินออกมาจากเปลวไฟข้างหลัง เรารอเธอในไฟทุกคืน ตอนนี้ถึงตาเธอแล้ว เธอยื่นมือมาจับมือเขา ผิวหนังไหม้จนเนื้อหลุดติดมือ แต่เธอกลับยิ้มอ่อนโยนเหมือนครั้งที่เคยอยู่ด้วยกัน รอบตัวเริ่มมืดลง หมอกกลายเป็นควันดำหนาทึบ เขารู้สึกเหมือนร่างกำลังถูกดึงลงไปในหลุมลึกใต้พื้น เสียงหัวใจเต้นช้าลง เสียงหัวเราะของลูกสาวเริ่มห่างออกไป เหลือเพียงเสียงไฟแตกเปรี้ยๆที่ค่อยๆจางลง จากนั้นทุกอย่างเงียบสนิท เขาลืมตาขึ้นอีกครั้ง พบว่าตัวเองยืนอยู่หน้าบ้านหลังเดิม บ้านที่ดูใหม่สะอาดและไม่มีร่องรอยไฟไหม้เลย แสงแดดยามเช้าส่องลงมาอ่อนๆ เสียงนกร้องอยู่ไกลๆ เขาหอบหายใจแรง ทุกอย่างดูปกติเหมือนสิ่งที่เกิดขึ้นไม่มีอยู่จริง แต่เมื่อเขาเดินเข้าไปในบ้าน กลับเห็นรูปครอบครัวแขวนอยู่ตรงผนังอีกครั้ง ตอนนี้ใบหน้าของเขาในรูปกลับคืนมา เขามองอยู่นาน ก่อนจะเห็นบางอย่างค่อยๆปรากฏขึ้นตรงมุมปากของรูปนั้น รอยยิ้มกว้างขึ้นเรื่อยๆ จนเกินมนุษย์ทั่วไปจะยิ้มได้ เขายืนนิ่งอยู่ตรงนั้น สายตายังคงจ้องที่รูปครอบครัวบนผนัง รอยยิ้มในรูปค่อยๆขยายกว้างขึ้น ดวงตาของเขาในรูปเริ่มกลอกมองซ้ายขวา เหมือนมันมีชีวิต หัวใจเขาเต้นแรง ขนทั่วร่างลุกชัน เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นข้างหู เสียงของลูกสาว เสียงที่เขาจำได้ดี พ่อตอนนี้พ่ออยู่กับเราแล้วนะ ลมหายใจเขาขาดห้วง ขาเริ่มอ่อนแรง ร่างค่อยๆทรุดลงกับพื้น ภาพตรงหน้าสั่นไหว บ้านทั้งหลังเริ่มเปลี่ยนสี จากผนังไม้สีน้ำตาลกลายเป็นสีดำไม่เกรียม กลิ่นควันกลับมาอีกครั้ง เขาหันไปทางหน้าต่าง เห็นเงาเด็กหญิงยืนอยู่ข้างนอก มือถือกล่องไม้ใบเดิม เธอยิ้มช้าๆ แล้วพูดประโยคสุดท้ายด้วยเสียงแผ่วเบา ตอนนี้บ้านเรากลับมาครบแล้ว ไฟลุกวาบขึ้นรอบตัว แต่คราวนี้เขาไม่ขยับหนี ไม่มีเสียงกรีดร้อง มีเพียงแสงไฟอ่อนๆที่ค่อยๆกลืนเขาเข้าไป ภาพสุดท้ายที่เหลือไว้ในห้อง คือรูปครอบครัวใบเดิมบนผนัง สามคนพ่อแม่ลูก ยืนยิ้มอยู่พร้อมหน้า และถ้าใครเดินผ่านบ้านหลังนั้นในยามค่ำจะเห็นเงาทั้งสามสะท้อนอยู่หลังหน้าต่าง ยืนอยู่ที่เดิมไม่เคยหายไปไหนเลย